เวทีแกไม่ใช่กระจอกนะเว้ย อย่าเหยียบย่ำกันด้วยวิธีแบบนี้ จะเหยียบย่ำเท่าไหร่ผมไม่สนใจหรอกถ้าเป็นคนข้างนอกแต่ถ้าคิดจะมาอยู่ในนี้แล้วจะมาแอบเหยียบย่ำกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะบอกไม่รู้ ถามคนที่เหลือเจ็ดสิบหกรู้ใช่ไหมว่าเรามีปัญหาอะไรกับใครรู้ไหม เออมีเธอไม่รู้อยู่คนเดียว ภูเก็ตรู้ไหม อ่ะรู้ รู้ไหมอ่ะรู้ ทำไมอย่างนี้ไม่รู้อยู่คนเดียวอ่ะใส่มาสามชุด ให้เขากลับไปรีโพส คือคือไม่อยากสนใจใช้ใช้คำว่ารังเกียจ รังเกียจแม่งก็ยังไม่เข้าใจอีกกูอยากจะแทรกแผ่นดินหนีแล้ววันวันหนึ่งอ่ะ คือเข้าใจว่าไม่ชอบ ไม่ชอบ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 ด้วยประการทั้งปวงไม่ชอบเลย
บอสบอกว่าไม่ต้องปิดให้ไลฟ์ค่ะ
ถ้าเธอจะชอบกันก็ไม่ได้ว่าเป็นสิทธิส่วนตัว แต่อย่าทำแบบนี้ หืม ฮะ ไม่ตรงนี้แหละดังดี
ในเรื่องการแพนกล้องไป ว่านยอมรับว่าว่านอยากได้คอนเทนต์ ตรงนี้ว่านยอมรับ ก็บอกอยู่นี่ไงก็ยอมรับแล้วนี่ไงว่ามันคือ มีอะไรคาใจอีกไหม เราไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตรงไหนคะ ไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตรงไหนคะ ว่าไม่สนใจนะคะว่าทุกคนจะคิดยังไงอะว่าสนใจแค่คนที่เขาแคร์และรัก ในตัวแกลนในความเป็นแกลน ในองค์กร ในตัวว่าน ส่วนอะไรที่มัน เป็นลบ ว่านไม่ให้ค่า ว่านอยู่ของว่าน ไม่ยุ่ง ก็มาล้ำเส้น อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม คนเรานี่ก็แปลกเนาะ จะเที่ยงคืนแล้ว ชอบไหมนาคีอ่ะ เคยดูใช่ไหม ขำ ขำ นอนขำอยู่หลังกล้องอะดิ ไม่ ต้อง ต้องด่าต่ออย่าเพิ่งขำ นี่นั่งอ่านอยู่ เออ เออ พวกมึงนี่ก็เริ่มฉลาดขึ้นแล้วเนาะ เออ ดูก็รู้ว่าเขาพูดไดอะล็อกไหนอะ ที่ตอนแรกคิดว่าจะโง่ต่อเนี่ย ขำ อะ ด่ามา วู้ พันห้า นี่รู้ไหมคนดูเยอะที่สุดในชีวิตตั้งแต่ทำไลฟ์มาละ ขี่ควายยังไม่เคยเยอะเท่านี้เลย สั่งซื้อสินค้าด้วยนะคะ สั่งซื้อสินค้าด้วย เออ ก็ ก็ไม่เคยดังไง นี่ปรับตัวไม่ทันเลยนะเนี่ยที่ทัวร์ลงอ่ะ ก็ไม่เคยดัง เอาเรื่องจริงไม่เคยดัง ถ้าดังอยู่แล้วอะ จะมาทำอะไรเยอะแยะทำไม จะมาทำทำไมคอนทงคอนเทนต์นู่นนี่นั่น กูจะไปขี่ควาย จะไป ฮะ จะไปนู่นนี่นั่นทำไม จะมาประกวดนางงามเพื่อเข้าหาทางเข้าวงการทำไม อยากดัง อยากรวย อยากมีเงินเก็บ อยากทำให้พ่อแม่สบาย ก็เลยเลือกที่จะมาแกลน แต่พวกมึงอะ มีคนรู้จักชื่อหรือยัง มีคนรู้จักไหม รู้จักหน้าตาตัวเองไหม ฮะ รู้จักหน้าตาตัวเองไหม เลิกตั้งอวตารก่อน นี่กูตั้งตัวจริงเลย นี่กูขึ้นไลฟ์หน้าจริงให้ด่าเลย อยากรับก็รับ อยากรับก็รับ นะ พูดลอยๆ อยากรับก็รับ ถ้ารู้ตัวว่าผิดก็รับไป
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ